ท่านอาจจะเคยผ่านตาการ์ตูนและหนังสือ Battle Royale ซึ่งกล่าวถึงรัฐบาลจับเด็กนักเรียนไปปล่อยเกาะร้าง ให้เข่นฆ่ากันเองเพื่อเอาชีวิตรอดกันแล้วใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงกันนี้ เคยเกิดขึ้นในสหภาพโซเวียต และเรื่องจริงนั้นน่าทุเรศและสยดสยองกว่าการ์ตูนมากครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนี้ ผมขอเตือนว่านี่เป็นเรื่องราวอันน่าสยดสยองเรื่องหนึ่ง แม้ภาพส่วนใหญ่จะเป็นภาพเปรียบเทียบ แต่ก็ไม่ได้ลดความน่ากลัวมันลงเลย เรื่องนี้เกิดในปีคศหนึ่งเก้าสามสาม ยุคนั้นฝ่ายคอมมิวนิสต์เพิ่งปฏิวัติรัสเซีย ตั้งสหภาพโซเวียตขึ้นสำเร็จ พวกเขามีผู้นำคือโจเซฟ สตาลิน สตาลินคิดว่าจำเป็นจะต้องชะล้างประเทศจากพวกทุนนิยมศักดินา และศัตรูของระบบ สิ่งใดที่เขาเห็นว่าไม่ดีนั้น อาจจะถูกลบเลือนให้หายไปจากความจริงโดยง่าย ในยุคนั้นสหภาพโซเวียตแบ่งชาวนาในชนบท ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นสี่จำพวก ได้แก่เบดเนียก คือชาวนาจนๆ แล้วก็เซเรเนียก คือชาวนาชั้นกลาง ดูลัก ชาวนาคนรวย และยังมีบัตรัก หรือชาวนาที่ไร้ที่ดิน ซึ่งยากจนยิ่งกว่าพวกเบดเนียกอีกครับ พวกเบดเนียกและบัตรักเป็นมิตรต่อระบบของคอมมิวนิสต์ เพราะเป็นพวกที่ถูกกลุ่มทุนนิยมศักดินากดขี่มานาน พวกเซเรเนียก เป็นพวกที่กึ่งๆที่ต้องสวามิภักดิ์ระบบเพราะจำยอม ยังต้องถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด พวกดูลักนั้นแม้จะเป็นชาวนา แต่เป็นชาวนาที่ร่ำรวย ถือเป็นศัตรูของระบบ ต้องถูกกำจัดทิ้งเช่นเดียวกับพวกพ่อค้า และพวกขุนนางระดับสูงครับ อันหนึ่งพวกดูลักนี้เกิดจากการปฏิรูปการเกษตรของจักรวรรดิรัสเซีย ก่อนชุดคอมมิวนิสต์โค่นล้ม กล่าวคือ แต่โบราณรัสเซียมีแต่ไพร่ติดที่ดิน ต่อมาจักรวรรดิรัสเซียได้มีการยกเลิกระบบไพร่ แล้วสนับสนุนให้ชาวนาที่ขยันขันแข็ง สามารถทำงานเพื่อแลกกับการเป็นเจ้าของที่ดินของตนเองได้ ดังนั้นจึงมีชาวนาบางส่วนร่ำรวยขึ้นมาด้วยการปฏิรูปดังกล่าว ในทางปฏิบัติ ฝ่ายคอมมิวนิสต์ไม่มีคำนิยามของดูลักแน่ชัด มีแค่ guideline คร่าวๆ เช่นบอกว่า คือชาวนาครอบครัวใดที่มีวัวมากกว่า สาม ตัว มีม้ามากกว่า ห้า ตัว หรือมีที่ดินมากกว่าเพื่อนบ้านเกิน ห้า เอเคอร์ เมื่อกองทัพคอมมิวนิสต์เข้าไปในหมู่บ้าน พบคนไหนเป็นดูลัก ก็จะถูกยึดทรัพย์ นำมาแจกเพื่อนชาวบ้าน บางคนที่ไม่ยอมร่วมมือกับรัฐบาล ก็อาจถูกตราหน้าว่าเป็นดูลัก และถูกจับด้วย ในลักษณะนี้ ระบบทุนนิยมในนาจึงถูกทำลาย ที่ดินถูกเอามาแจกจ่ายแก่มวลชนในลักษณะของนารวม ทำให้ประชาชนทุกคนเท่าเทียมกัน หากพวกดูลักโชคดี ก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนารวม หากโชคร้ายจะถูกรัฐบาลกวาดต้อนไปเข้าค่ายแรงงาน กูลักหรือหากโชคร้ายยิ่งกว่านั้น จะถูกส่งไปพัฒนาถิ่นทุรกันดาร คูลัก คือชาวนารวยกับกูลัก คือค่ายแรงงาน ซึ่งสะกดคล้ายๆกัน ขึ้นต้นด้วย K U Y นั่นแน่ไม่ใช่ K U L A K กับ G U L A G ครับ มีพวกคูลักที่ลักลอบเข้าเขตเมือง เพื่อหลบหนีการกดขี่จำนวนมาก สตาลินจึงสั่งให้กวาดล้างพวกคูลักในเขตเมืองใหญ่ โดยเฉพาะมอสโกและเลนินกราด วิธีตรวจจับพวกคูลักคือ พวกนี้ไม่มีพาสปอร์ตภายใน ซึ่งเป็นของที่โซเวียตออกให้เฉพาะชาวเมืองใหญ่สำหรับเดินทางภายในประเทศ พูดอีกอย่างก็คือ พวกชาวนาในชนบทจะไม่มีพาสปอร์ต และไม่สามารถเดินทางข้ามเมืองได้ โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนแผนของรัฐบาลก็คือ จับพวกคูลักในมอสโกกับเลนินกราดไปพัฒนาพื้นที่ทุรกันดารต่างๆ รวมทั้งเกาะนาซิโน ซึ่งเป็นเกาะแม่น้ำแห่งหนึ่งในไซบีเรีย ตอนนั้น guideline ที่รัฐบาลให้คือ ให้จับคนที่ไม่มีพาสปอร์ต ในทางปฏิบัติ นอกจากคูลักจะหลบหนีแล้ว หน่วยจับกุมได้จับพวกนักโทษทางการเมือง โจรผู้ร้าย หรือใครก็ตาม ที่ไม่มีเรี่ยวแรงไม่ฟิตกับระบบขนส่งไปไซบีเรีย ในตามบันทึกนั้น บางคนถูกจับเพราะไม่มีพาสปอร์ต ในเวลานั้นเช่น โนวอส คิลอฟ เป็นคนขับรถ มีลูกเมียอยู่ในมอสโก ซึ่งเขากำลังจะไปดูหนังกับเมียหลังเลิกงาน ขณะที่เมียแต่งตัวอยู่ ก็ออกมาสูบบุหรี่รอ เขาก็ถูกจับ และนี่เป็นภาพเปรียบเทียบ ซึ่งไม่ใช่ภาพจริง กูเซว่าเป็นชาวมูรอม มีสามี เป็นนายสถานีรถไฟมูรอม มีลูกเป็นผู้ช่วยคนขับรถไฟ กูเซว่าได้มามอสโก เพื่อซื้อชุดสูทให้สามี และซื้อขนมปัง แต่ก็ถูกจับ นี่คือภาพเปรียบเทียบของเธอ นี่เป็นภาพปรากฏคนนับแสนที่ถูกจับ คือเป้าของรัฐบาลคือหนึ่งล้านคน พวกเขาถูกส่งกระจายไปยังที่ต่างๆ โดยแทบไม่มีการสอบสวน ครอบครัวพวกเขาก็ช่วยไม่ได้เลย พวกเขาถูกจับขึ้นรถไฟ โดยมีอาหารเป็นเพียงขนมปัง สามร้อย กรัมต่อคนต่อวัน นึกดูนะครับ สามร้อย กรัม ในจุดนี้ พวกนักเลงอันธพาลก็เริ่มทำร้ายคนอ่อนแอ เพื่อแย่งอาหารและเสื้อผ้า เมื่อไปถึงเขตปกครองในไซบีเรีย เจ้าหน้าที่ก็ต้องตกใจ เพราะไม่นึกว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้ จริงๆแล้วการกวาดล้างคูลักยุคนั้น ทำให้โซเวียตขาดศักยภาพในการทำนา และเกิดทุพพิฆภัยอย่างใหญ่หลวง เจ้าหน้าที่ของเมืองไซบีเรียเองก็มีอาหารเหลือไม่มาก ทั้งยังขาดอุปกรณ์สำหรับให้นักโทษเหล่านี้ไปตั้งรกรากใดๆ ลงท้ายด้วยพวกเขาจึงให้อาหารจำนวนหนึ่ง แล้วผลักดันให้นักโทษเหล่านั้นออกไปจากความรับผิดชอบโดยเร็วที่สุด มีการจับนักโทษถึง ห้าพัน คนลงเรือล่องแม่น้ำสี่ลำ ในตอนนี้อาหารเหลือแค่ขนมปังคนละ สองร้อย กรัมต่อคนต่อวัน เสบียงที่ได้มาสำหรับตั้งรกรากคือ แป้ง ยี่สิบ ตัน หรือเท่ากับคนละ สี่ กิโล ไม่มีอาหารอื่นๆ ไม่มีอุปกรณ์ทำครัว เหล่าผู้คุมที่มาคุมนักโทษ มี ห้าสิบสอง คน ส่วนใหญ่เป็นพวกถูกเกณฑ์มาใหม่ ไม่มีรองเท้าและเครื่องแบบดีๆด้วยซ้ำ กว่าจะถึงเกาะก็มีคนอดตาย ป่วยตายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน แต่พวกนี้ยังโชคดี พอปล่อยลงเกาะเท่านั้นแหละครับ พวกนักโทษก็ต่อสู้กันเพื่อแย่งแป้ง พวกผู้คุมก็ได้ยิงใส่นักโทษเพื่อคุมสถานการณ์ ต่อมาจึงลำเลียงแป้งไปส่งให้อีกจุดของเกาะ พวกนักโทษก็สู้กันเอง จนนักเลงคนหนึ่งได้รวมสมัครพรรคพวกได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และก็ได้ตั้งแก๊งขึ้นมา เขาได้ใช้อิทธิพลเป็นตัวแทนมารับแป้ง แล้วเอาไปกระจายแบบเล่นพวก เนื่องจากไม่มีเตาอบขนมปัง นักโทษจำเป็นต้องผสมแป้งกับน้ำในแม่น้ำ แล้วก็รับประทานแบบสดๆ ทำให้ท้องอืดและท้องเสียตายอีกมากมาย นักโทษส่วนใหญ่เป็นชาวเมือง ไม่รู้วิชาดำรงชีพในป่า พวกเขาก็ต่อสู้เข่นฆ่ากันทั่วไป เพื่อแย่งอาหารและเครื่องนุ่งห่ม และพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง พวกเขาก็เริ่มรับประทานเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง เก้าวันต่อมา มีเรือพานักโทษมาอีก หนึ่งพันสองร้อย คน พวกนักโทษกลุ่มใหม่ก็ถูกนักโทษที่อยู่ก่อนไล่ฆ่าเพื่อจะกินแทบจะทันที พวกเขาฆ่าคนป่วย ทั้งที่ยังไม่ตาย หรือบางทีก็ตัดเนื้อหรือน่อง หรือเต้านมของผู้หญิงกิน ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ บางคนพยายามต่อแพหนี แต่ถูกผู้คุมยิงตาย บางกลุ่มแกล้งทำแพเพื่อล่อคนที่อยากจะอพยพด้วยมากิน พวกผู้คุมเองก็ตั้งตัวเป็นแก๊งแก๊งหนึ่ง ป้องกันตนจากความดุร้ายของนักโทษ มีผู้คุมกลุ่มหนึ่ง หลงรักนักโทษสาว จึงพยายามปกป้องเธอ แต่พอคลาดสายตาไปนิดเดียว สาวคนนั้นก็ถูกจับไปมัด ตัดนม ตัดกล้ามเนื้อกิน ผู้คุมหนุ่มมาเจอเธอในสภาพร่อแร่ พวกเขาพยายามช่วยเหลือ แต่เธอเสียเลือดตายไปเสียก่อน ชาวเผ่าออสเทียก ซึ่งเป็นชาวไซบีเรียน อาศัยอยู่แถบนั้น ได้ล่องเรือผ่านมาพบคนบนเกาะฆ่ากัน เอาเนื้อและเครื่องในแขวนต้นไม้ สร้างความสยดสยองเป็นอันมาก มีบางคนที่หลุดรอดจากเกาะมาได้ และพวกเขาก็มาพบกับออสเทียก พวกเขาถามว่า ทางรถไฟไปทางไหน มอสโกไปทางไหน เลนินกราดไปทางไหน พวกออสเทียกตอบว่า เราไม่รู้ เราไม่เคยเห็นทางรถไฟ เราเป็นออสเทียก พวกออสเทียกกลัวผู้คุม ก็ไม่กล้าช่วยพวกนักโทษ ปล่อยให้พวกเขาหนีหายไปในหิมะ สถานการณ์เช่นนี้ ผ่านไป สิบสาม อาทิตย์ รัฐบาลจึงตัดสินใจว่า การตั้งรกรากบนเกาะนาซิโนนั้นไม่ work และมีคำสั่งให้ย้ายพวกนักโทษไปพัฒนาที่อื่น แต่กว่าจะถึงตอนนั้น ก็มีพวกนักโทษ หกพัน คนล้มตาย และสูญหายไปมากกว่า สี่พัน คน และยังต้องทิ้งคน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนไว้บนเกาะ เพราะสุขภาพย่ำแย่และเคลื่อนไหวไม่ได้ มีการตั้งหน่วยสอบสวนขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้ แต่เนื่องจากมันแสดงให้เห็นถึงการจัดการที่ไม่ดีของรัฐบาล ทำให้เรื่องนี้ถูกปิดเงียบ จนมาถูกเปิดเผยในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เมื่อโซเวียตมีนโยบายกลาสนอสที่เน้นความโปร่งใสในการเมือง ไม่แน่ใจว่านี่เป็นแค่การจัดการไม่ดี หรือเป็นความตั้งใจกำจัดกลุ่มคนที่ไม่พึงประสงค์ของรัฐบาล ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลยสำหรับโซเวียตในช่วงดังกล่าว โศกนาฏกรรมนาซิโน เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายมากของยุคสตาลิน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า คนเราเคยโหดร้ายต่อกันได้ถึงเพียงนี้ แค่เพราะฝ่ายตรงข้าม เป็นผู้ที่แปลกแยกจากแนวคิดทางการเมืองของตน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทางการเมืองของต่างประเทศ ที่เราได้นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เป็นยังไงกันบ้างหรือครับ แต่เอามาเปรียบเทียบกับเมืองไทยไม่ได้นะครับ เพราะเมืองไทยเป็นสยามเมืองยิ้ม เป็นเมืองแห่งคุณธรรม แต่ก็มีคนใช้ช่องว่างแห่งนี้ในการทำมาหากิน จากเงินภาษีของประชาชนทำให้ประเทศเราเป็นอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ